ฮือฮาอิงฟ้าวราหะอัดคลิปให้กำลังใจนักฟุตบอลไทยลีกรูปหล่อทีมดัง ความเคลื่อนไหวล่าสุดในวงการบันเทิง และวงการฟุตบอลกำลังเป็นที่พูดถึง เมื่ออิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และสาวสวยจากอุทัยธานี ได้ออกมาส่งข้อความเชียร์เจมส์เบอเรสฟอร์ด กองหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษ แห่งทีมอุทัยธานี เอฟซี ก่อนที่ทีมจะลงสนามดวลแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกลีกค่ำคืนนี้ เรื่องราวล่าสุดสุดน่ารักที่เกิดขึ้นเมื่ออิงฟ้าวราหะ ได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยกำลังใจว่าน้องเจมส์สู้ๆนะคะ แล้วก็อุทัยธานี เอฟซี ก็สู้ๆเหมือนกันนะคะ ไม่นานหลังจากนั้นทางด้านดาวเตะหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี ก็รีบออกมาตอบกลับทันที โดยได้แชร์ข้อความดังกล่าวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักว่า ขอบคุณมากครับ สำหรับข้อความก่อนแข่งขัน หวังว่าจะได้เจอกันในสนาม ดูเหมือนว่ากำลังใจจากซุปตาสาวอย่างอิงฟ้า จะเป็นพลังสำคัญให้กับนักเตะหนุ่มคนนี้ และยังเป็นการสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทยลีกอีกด้วย งานนี้แฟนๆคงต้องลุ้นกันว่ากำลังใจจากสาวอิงฟ้าจะช่วยให้เจมส์เบอร์เรสฟอร์ด และทีมอุทัยธานี เอฟซี ทำผลงานได้ดีแค่ไหนในแมตช์สำคัญคืนนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ